พี่น้องชาวปีเถาะครับในช่วงปี 2565 นะครับเส้นทางดวงของท่านนะครับยังมีไพ่ของจักรพรรดินีคือความมั่นคงความสมบูรณ์ความร่ำรวยชีวิตลงตัวสมบูรณ์แบบอยู่ด้วยนะครับแต่ว่า ในขณะเดียวกันนะครับก็จะมี The Death อยู่ด้วยนะครับความพลัดพรากความสูญเสีย นั่นหมายความว่าชีวิตของท่านมีทั้งด้านที่ดีมากๆและด้านที่เปลี่ยนแปลงสุดๆเหมือนกันนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวปีเถาะครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในปีเถาะหรือว่าปีกระต่ายในช่วงปี 2565 นะครับเราก็จะมาดูกันล่วงหน้าไว้นิดหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเส้นทางดวงของเราจะเป็นอย่างไรบ้างในปี 2565 นะครับดีหรือไม่ดีเป็นภาพรวมนะครับแล้วก็เป็นการดูดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับท่านที่มาดูถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกันนะครับอาจจะติดตามกันมาได้หลายคลิปหรือว่าอาจจะเพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ขอต้อนรับกัน นะครับเข้ามาดูกันได้นะครับอย่างไรก็ตามก็ดูแล้วก็ยังต้องใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเรามาเลือกเอาคัดสรรเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้ไปเป็นแนวทางของชีวิตนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับหมอฮักไม่ได้รับ พยากรณ์ส่วนตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับในช่วงนี้ก็ทำคลิปในการอธิบายเรื่องราวของดวงให้กับท่านได้ฟังนะครับได้ดูได้ชมกันเท่านั้นนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในปีเถาะในช่วงปี 2565 ตลอดทั้งปีจะมีแนวโน้มของดวงเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่า แนวทางของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1คือเรื่องของการงานชาวปีเถาะจะมีเส้นทางการงานเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเป็น Temperance นะครับนั่นคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ Temperance ในความหมายคือการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ไม่ค่อยดีไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงช้าๆบ้างเติบโตแบบช้าๆแบบ slow but sure นะครับคือหมายว่าเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับแบบช้าๆได้พร้าเล่มงามประมาณนี้นะครับคนที่ใจร้อนอาจจะรอคอยไม่ไหวก็อาจจะหงุดหงิดรำคาญใจบ้างนะครับแต่ว่านะครับใจเย็นๆในการเปลี่ยนแปลงนะครับเราเจอปัญหามาสารพัดอย่างกว่าที่จะเติบโตขึ้นกว่าที่เราจะผ่านพ้นไปได้ไม่ใช่ว่าจุ๊บปุ๊บปั๊บเราจะเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วเลยก็คงจะเป็นไปได้ ยากนิดหนึ่งนะครับค่อยเติบโตขึ้นค่อยมองหาจุดบกพร่องแล้วก็แก้ไขในเส้นทางของอาชีพการงานนะครับพี่น้องชาวปีเถาะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสดใสขึ้นเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นมีงานเข้ามาด้วยนะครับคนที่ทำงานอิสระก็จะมีงานหมุนเข้ามาคนที่รอคอยงานอยู่ก็จะเปิดกว้างขึ้นมีโอกาสที่จะได้งานทำหรือไม่คนที่รอคอยการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นพัฒนามากขึ้นมีโอกาสของความก้าวหน้าเป็นลำดับเป็นจังหวะเป็นขั้นตอนตามความรู้ความสามารถของท่านคนที่ทำอาชีพส่วนตัวก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามานะครับมีการเจรจามีการค้าขายมีการตกลงมีการทำสัญญาใหม่ๆเข้ามานะครับก็ถือว่าอยู่ในนิมิตหมายที่ดีที่งานของเราจะเติบโตขึ้นนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2ของเรื่อง การงานนะครับเป็น9ถ้วยนะครับ9ถ้วยคือบรรยากาศของการติดต่อการสื่อสารการไปพบปะกับผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับคนที่เกิดในปีเถาะนะครับอาจจะ เป็นนักค้านะครับการค้าขายดีนะครับเป็นเซลล์เป็นอะไรต่างๆที่เราต้องติดต่อกับผู้คนเยอะๆเราก็จะได้งานเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งเหล่านี้ก็มีข้อที่ควรระวังเหมือนกันว่าการติดต่อแต่ละครั้งนะครับ ถ้าเผื่อว่าเราประมาทเราไม่รอบคอบเราก็อาจจะเจอปัญหาตามมาในภายหลังด้วยนะครับก็ฝากไว้นะครับจะทำธุรกรรมอะไรก็ตามนะครับก็ขอให้มีความระมัดระวังมีความละเอียดในเรื่องตัวเลขเอกสารทั้งหลายทั้งปวงไว้ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3ของเรื่องการงานนะครับเป็น2ไม้เท้านะครับ2ไม้เท้าคือความก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะครับคนที่ทำงานประจำนะครับก็จะมีตำแหน่งที่ดีขึ้นมีโอกาสที่จะได้รับการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามามีการลงทุนใหม่ๆเข้ามาด้วยหรือไม่อาจจะทำสัญญาใหม่ๆบางคนก็ทำงานประจำอยู่แล้วยังคิดหาอาชีพเสริมเข้ามาด้วยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับการงานก็จะเติบโตขึ้นก้าวหน้าขึ้นในช่วงปีหน้านะครับอันนี้เป็นส่วนที่พี่น้องชาวปีเถาะนะครับมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆในเส้นทางของการงานก้าวหน้ามั่นคงขึ้นเติบโตขึ้นตามความรู้ความสามารถของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ ประการต่อมานะครับเรามาดูส่วนของการเงินว่าจะเป็นอย่างไรมีโอกาสดีหรือว่ามีอะไรที่ควรระวังสำหรับคนที่เกิดในปีเถาะนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับมาดูตรงจุดนี้ก่อนนะครับเป็นแฮงแมนพี่น้องเห็นนะครับแฮงแมนคือการที่คนมันถูกห้อยหัวลงคือถูกแขวนคอภาษาชาวบ้านเรานะครับนั่นคือการที่มันจะพลิกกับตาลปัตรกับที่มันหมุนวนอย่างรวดเร็วนะครับการหักเหของชีวิตการหักเหของเรื่องการเงินของคนที่เกิดในปีเถาะนะครับในช่วงปี 2565 นะครับท่านต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย นะครับท่านอาจจะมีเงินเข้ามาเยอะก็จริงแต่ถ้าเผื่อว่าท่านไม่ระมัดระวังไม่มีความรอบคอบท่านอาจจะเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ท่านจะต้องใช้จ่ายเงินไปจำนวนเยอะๆด้วยก็เป็นไปได้นะครับอันนี้บางคนก็ใช้จ่ายผิดประเภทผิดความหมายไม่ระมัดระวังก็อาจจะกลายเป็นคนที่เสียหายเยอะๆไปก็เป็นไปได้นะครับก็ฝากไว้ให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการเงินไว้ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น The Moon นะครับอันนี้ก็คือความคลุมเครือจิตใจไม่ค่อยแน่นอนหรือว่าไม่ขาดความมั่นคงการตัดสินใจอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะครับในเรื่องของการเงินคือปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่จะหมุนเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกว่าแย่นะครับเมื่อถึงคราวเวลาที่เราอับจนสิ้นหนทางเราก็จะเจอทางตันคิดอะไรไม่ออกขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่3ก็เป็นเรื่องของ5ถ้วยนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับความผิดหวังการรอคอยบางอย่างที่มันยังไม่เต็มที่ไม่สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ท่านรอคอยนะครับมันมีช่วงระยะเวลานะครับเราอาจจะต้องการเงินสักก้อนหนึ่งเข้ามาในวันนี้ แต่ว่าเหตุการณ์จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอาจจะทอดระยะเวลาไป5วัน10วัน20วันก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นแผนงานของการเงินพี่น้องชาวปีเถาะนะครับต้องมีนะครับต้องจัดการบริหารไว้นะครับเพื่อที่เราจะไม่ได้สะดุดหรือว่าเจอเหตุการณ์คับขันมีความที่มันฝืดเคืองแบบสุดๆขึ้นมาเลยก็เป็นไปได้นะครับแม้ว่าภาพรวมมันจะดีอยู่นะครับโอกาสของท่านยังมีแต่ว่า ระมัดระวังไว้ก่อนจะดีที่สุดนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของความรักครอบครัวชีวิตประจำวันนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเป็นราชินีดาบนะครับมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความรักจะต้องจัดการแก้ไข นะครับอันนี้จะรุนแรงมากน้อยขนาดไหนแต่ละคนก็คงจะเจอไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามท่านอาจจะต้องมีช่วงเวลาของการตัดสินใจในการที่จะต้องคิดต้องทำต้องเจอปัญหาอุปสรรคขึ้นมานะครับว่าจะทำอย่างนี้หรือว่าจะเลือกเดินแบบไหนชีวิตจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรครอบครัวจะเป็นอย่างไรบ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นเดทเข้ามาด้วยนะครับคือความพลัดพรากความสูญเสียการเปลี่ยนแปลงที่ใครๆก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับพี่น้องที่เกิดในปีเถาะครับก็ฝากไว้ระมัดระวังซึ่งคงไม่ต้องลงรายละเอียดนะครับว่าจะเป็นอะไรบ้างเพราะว่าแต่ละคนคงจะมีสถานการณ์ของความพลัดพรากความสูญเสียการที่เปลี่ยนแปลงที่มันแตกต่างกันไปนะครับบางคนก็จะมีการย้ายที่อยู่แยกกันอยู่บ้างอะไรบ้างเหล่านี้บางคนก็จะพลัดพรากสูญเสียที่มากไปกว่านั้นนะครับก็ต้องขอให้เป็นกำลังใจมั่นคงด้วยนะครับว่าเราจะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้อย่างไรบ้างนะครับ ประการต่อมานะครับเรามาดูส่วนที่3ของเรื่องครอบครัวความรักนะครับเป็น6ดาบ มีโอกาสอยู่นะครับในการที่จะคลี่คลายผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้นะครับท่ามกลางความสูญเสียหรืออะไรก็ตามนะครับพี่น้องชาวปีเถาะครับเราอาจจะมีแสงสว่างเราอาจจะมีแนวทางที่ดีๆแก้ไขปัญหาได้คลี่คลายปัญหาของครอบครัวความรักได้นะครับคนที่รอคอยความรักก็มีโอกาสดีๆที่จะได้รับความสมหวังเพียงแต่ว่ามันอาจจะมาช้าไปเล็กน้อยนะครับพี่น้องที่เกิดในปีเถาะครับ เป็นภาพรวมของความรักของครอบครัวที่ไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่นักนะครับพี่น้องชาวปีเถาะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางระมัดระวังแก้ไขปัญหาตามสภาวะที่เกิดขึ้นมีสติมั่นคงไว้ไม่ประมาทจะเป็นเรื่องที่เหมาะที่ดีสำหรับคนที่เกิดปีเถาะในช่วงปี 2565 นะครับ ประการต่อมานะครับเราดูเรื่องแย่ๆมา2เรื่องนะครับการเงินก็จะมีรายจ่ายเยอะอะไรประมาณนี้นะครับและความรักก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นักเรามาดูแนวทางทิศทางการแก้ไขอนาคต ภาพรวมต่อจากนี้ไปจะแก้ไขอย่างไรจะเริ่มต้นอย่างไรดีหรือไม่นะครับก็เสียดายนะครับถ้าเผื่อว่าท่านผู้ใดดูมาไม่ถึงตรงจุดนี้นะครับท่านก็จะจมอยู่กับความรู้สึกว่าชีวิตมันแย่นะครับเรามาดูส่วนของการแก้ไขทิศทางแนวทางจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับมี1เหรียญการเงิน การเงินอยู่ในทิศทางของการแก้ไขท่ามกลางปัญหาอะไรบางอย่างที่มันหมุนเข้ามาสารพัดนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับแนวทางใหม่ๆในการที่จะแก้ไขการเงินดีขึ้นนะครับเส้นทางของการเงินท่านก็จะเปิดกว้างขึ้นมารายรับเริ่มหมุนเข้ามามีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะครับอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่หลังจากท่านผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะครับก็เหมือนกับว่า ท้องฟ้ามันสวยงามขึ้นมาหลังฝนตกหลังเมฆหมอกของชีวิตผ่านพ้นไปพี่น้องชาวปีเถาะก็เช่นเดียวกันนะครับโอกาสที่ท่านจะได้ยิ้มได้หัวเราะได้มีความสุขกับชีวิตของท่านก็ยังเปิดกว้างอยู่นะครับการเงินของท่านก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีรายจ่ายเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วท่านก็จะได้รับการเงินที่มันหมุนเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่2นะครับเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานที่ดีขึ้นเป็น10 ไม้เท้านะครับ10ไม้เท้าคือความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานนะครับท่านเติบโตขึ้นพัฒนามากขึ้นนะครับท่ามกลางปัญหาโอกาสของท่านคือจะได้รับมอบหมายให้ทำงานที่สำคัญสำคัญ มีความก้าวหน้าขึ้นสำหรับคนที่ทำงานประจำก็จะได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่ถูกที่ต้องที่เหมาะแล้วท่านก็จะได้รับโอกาสตามความรู้ความสามารถนะครับเติบโตขึ้นเต็มที่นะครับจะเป็นช่วงไหนเดือนไหนเวลาอะไรนั้นแต่ละคนก็อยู่ด้วยความหวังนะครับท่านทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับท่านก็จะได้รับโอกาสตอบแทนเข้ามาเพื่อที่ท่านจะได้รับสิ่งที่ดีๆในวันต่อไปเช่นเดียวกันนะครับนี่อาชีพของการงานของท่านก็เหมือนกันนะครับทำงานด้วยความถูกต้องแม่นยำมีความสุจริตใจเป็นที่ตั้งมีมานะขยันขันแข็งท่านก็มีโอกาสที่จะเติบโตพัฒนาขึ้นตามอาชีพการงานของท่านนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3ของแนวทางทิศทางการแก้ไขปัญหานะครับเป็น ดวงของจักรพรรดินีอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับอดทนไว้รอคอยไว้ใจเย็นๆไว้ท่านมีโอกาสเสมอที่จะเปลี่ยนแปลงยกระดับตัวเองนะครับจักรพรรดินีเข้ามานะครับอาจจะเวลาที่ท่านได้ผ่านพ้นปัญหาแล้วท่านจะได้รับทางออกที่ดีขึ้นงานดีขึ้นการเงินดีเยี่ยมเงินไหลมาเทมายกระดับตัวเองขึ้นมาจากความล้มเหลวจากความวิกฤตทั้งหลายทั้งปวงให้มีความมั่นคงมีความลงตัวมีความที่สมบูรณ์แบบขึ้นมานะครับอันนี้เป็นตำแหน่งที่สูงมากๆนะครับในเรื่องของดวงนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับความสมบูรณ์พูนสุขก้าวหน้ามั่นคงมีความสำเร็จมีความสมหวังมีทรัพย์สินเงินทองมีครอบครัวที่ดีมากๆเข้ามาด้วยนะครับเป็นดวงของคนที่มีความสุขนะครับอาจจะรอคอยไปบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามนี่คือภาพรวมของแนวทางทิศทางนะครับท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคและท่านก็จะได้รับโอกาสดีๆไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่ 13สำหรับมาให้คำแนะนำแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในปีเถาะในช่วงปี 2565 นะครับเป็นอะไรมาดูกันนะครับเป็น 10 เหรียญนะครับคือความมั่นคง ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองการเงินดีมากนะครับการงานก็จะดีความรักดีนะครับอันนี้เป็นภาพรวมที่ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคสำหรับคนที่สู้ไม่ถอย สำหรับคนที่มีความมุ่งมั่นอดทนแล้วท่านก็จะได้รับความสำเร็จการงานดีขึ้นติดต่องานขยายงานสร้างโอกาสของการงานรายรับการเงินดีมากๆครอบครัวลงตัวสมบูรณ์แบบบางครอบครัวมีทายาทเข้ามาให้ชื่นอกชื่นใจมีความสุขขึ้นมามีสายโซ่มีโซ่ทองของชีวิตที่ดีขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้เป็นภาพรวมแนวทางทิศทางที่ดีมากๆสำหรับพี่น้องที่เกิดในปีเถาะนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในปีเถาะในช่วงปี 2565 นะครับการงานของท่านนะครับมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงจากจุดที่ไม่ค่อยดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นก้าวหน้าตามความรู้ความสามารถตามศักยภาพของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับท่านมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นมาจากจุดที่ตกต่ำจากจุดที่ล้มเหลวไปสู่จุดที่สูงสุดของการงานได้นะครับและยกระดับพัฒนาตัวเองได้ดีมากๆด้วยนะครับเส้นทางของการเงินนะครับการเงินของท่านนะครับอาจจะเจอปัญหาเรื่องของรายจ่ายที่มันอาจจะเกิดขึ้นมาแบบรวดเร็วเปลี่ยนแปลงจ่ายเงินจำนวนเยอะๆมีอะไรเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายการดูแลการบริหารการเงินให้ดีด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่เจอปัญหามากๆหรือว่าสะดุดกับเส้นทางของการเงินโอกาสของท่านนะครับยังมีการยกระดับพัฒนาการเงินให้ดีขึ้นมีความร่ำรวยมีเงินไหลมาเทมามีทรัพย์สินมากมายเข้ามาด้วยนะครับอันนี้เป็นช่วงของการที่ท่านจะได้รับความสำเร็จความสมหวังในเส้นทางของการเงินที่ดีมากๆด้วยนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับครอบครัวอาจจะมีปัญหานะครับมีความเจ็บไข้ได้ป่วยมีความพลัดพรากมีความสูญเสียขึ้นมาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็เป็นกำลังใจท่านนะครับกำลังใจให้ได้มีสติไม่ประมาทดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจมั่นคงว่าท่านต้องผ่านความ ที่มันยุ่งยากไปให้ได้นะครับแล้วท่านก็จะพบโอกาสใหม่ๆนะครับมีบรรยากาศที่ดีมีความสวยงามมีชีวิตที่ลงตัวมีความสมบูรณ์แบบขึ้นมานะครับเอาอดทนเข้าไว้สู้เข้าไว้นะครับแล้วท่านก็จะได้รับความสำเร็จความสมหวังตามที่ท่านปรารถนาและรอคอยนะครับรสชาติของการที่เราได้เรียนรู้จากบทเรียนต่างๆแล้วได้รับความสำเร็จนั้นจะมีคุณค่าสูงมากๆสำหรับพี่น้องที่เกิดในปีเถาะในปี 2565 นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในปีเถาะในช่วงปี 2565 นะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขมาพอสมควรนะครับก็พยากรณ์ไว้เป็นแนวทางนะครับในรูปแบบของการพยากรณ์แบบกว้างๆนะครับไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ถูกต้องไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีอยู่เหมือนกันนะครับดูแล้วก็ขอให้ใช้วิจารณญาณควบคู่กันไปด้วยเลือกเอาคัดสรรเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับเราจะสู้ไปด้วยกันฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปด้วยกันนะครับและก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเรื่องช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาวปีเถาะทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคแล้วก็พบความสำเร็จความก้าวหน้าความรุ่งเรืองความสมหวังความมั่งคั่งร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ